วันนี้งานเริ่มต้นนะคะ เป็นชุดแสกค่ะเป็นชุดแสกนะคะของลูกค้า ที่นำมาดัดแปลงแก้ไขนะคะ มาใส่ระบาย อันนี้เป็นโบนะคะ โบ ที่จะอยู่ที่เอวนะคะสองข้างที่เอว ก็ตัดออกมานะคะ เป็นโบที่เอวนะก็ดัดแปลงมาทำเป็นระบายเนี่ยค่ะทำเป็นระบาย เพราะว่า เสื้อเขาเป็น สั่งมาแล้วลูกค้าบอกเป็นซิปหน้า ซิปซ่อนนะคะซิปด้านหน้าลูกค้าบอกว่า มันไม่ใช่ลูกค้าก็ขอให้ทำเอาโบมาทำระบายนะคะ โบที่เอวตัดออกมา มาทำระบายที่คอนะคะ พี่พิมก็ทำมาข้างแล้วนะคะแล้วยาวยังไม่เสร็จถึงเอวนะคะถึงตรง นี้ค่ะตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่ออีกหน่อยก็มาทำคลิปให้ดู แล้วตรงนี้จะต้องทำระบายมาตรงนี้ค่ะ ให้เหมือนกันด้านข้างนี้นะคะ ก็พอได้นะคะ ผ้ามันจะเป็นสองชั้นหน่อย สั่งมาแล้วก็ไม่ถูกใจก็ต้องมาดัดแปลงแก้ไขนะคะเพื่อนๆในวันนี้ค่ะงานที่จะทำในวันนี้นะคะ ดัดแปลงแก้ไข จะทำระบาย ตรงคอ ก็จับจีบนะคะ ดัดแปลงแก้ไขให้ลูกค้าไปอันนี้โบที่เขาผูกที่เอวนะคะ เราก็ตัดออกมานะคะ พี่พิมก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ